เตรียมเครื่องแล้วครับ อันนี้โขลกบักพริกหอมแดง ส่ำหนึ่งพอ เกลือครับ เกลือ ใส่เกลือ แก้คาว ผักดางขมนี่จะไปล้าง ใส่ลูกโดดอีก เคยได้ยำ ข้าวเบียร์ครับ ข้าวเบียร์ผมสิมาตำใส่อยู่ครับ ข้าวตากไว้ครับ มันบ่ค่อยแห้ง เอามาช่วงปีใหม่อะไร ข้าวเบียร์ครับ ให้มันเหนียว <coughs> ใส่จักหน่อย ตำใส่กับพริก เดี๋ยวตำโขลกอีกรอบ โขลกเรียบร้อยครับ โขลกเรียบร้อย ข้าวเบียร์ หอม ล้างครก มันมักง่ายนะครับ ผมล้างสีไว้ก่อนซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวขวดใส่ ขวดคือหยัง ตักออกจากกันนี่ละ ขวด ขวด ขวดคือตักออกกับขวด ภาษาบ้านๆ เฮานี่ละ ขวดออก ใส่หม้อ เดี๋ยวไปต้มก่อน ฟังเสียงโลด แซ่บบ่แซ่บ เสียงขูดโคกนี่แซ่บขนาด เรียบร้อย เครื่องเรียบร้อย ใส่น้ำปลาแดกไป น้ำปลาแดกครับ ใส่จักหน่อย เอาเจาะครับ จั่งปรุงเอาใหม่ จั่งปรุงเอาใหม่ครับ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวมันสิเข้มโพด เอาเจาะหนึ่งประมาณทัพพีหนึ่งนะครับ อ๋อ แจ่วเป็นหยังบาด เดี๋ยวเอาไปค้างเตากันครับ ร้อยค้างเตาเรียบร้อยครับ ถ้ามันเดือดจะข้าวจะเอาหัวปลาใส่กับไส้ปลา โอ้ย สุดยอด เสียงโคกคากเมียงบ่ครับ ปั่นผ้าไปพร้อมครับ พ่อบ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ้าเดือดก่อนครับ ปั่นผ้าพร้อมกุลวกกุลวกลวกพูด เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่ง เบิ่งส่งคือสั่ง โอ้ย น้ำเดือดแล้วครับ เอาหัวปลาค่อลงไป จะได้แล้ว หัวปลาค่อครับ ไหนลีละครับ อู้ เดี๋ยวฟงใส่ของ ต้มให้มันเปื่อยครับอัน หัวปลาค่อเปื่อยจะข้าว ผักดางขมลง ซดน้ำได้ครับอัน เฮ้ย น้ำใส่หลายว่าหยังได้อยากซดได้นี่ สีสดครับ คนไทยเขาว่าสิข้าว ต้มให้มันเปื่อยครับอัน หรี่ไฟอ่อนๆ นะครับ ไฟยังแห้งอยู่ เดี๋ยวหรี่ลงก่อน ข้าวนะครับ เดี๋ยวถ้าผักใส่ปลาเปื่อยก่อน คือสิสุกแล้วนะครับ มันสุก โอ้ย พุ้นนะ พุแล้ว หัวปลาขาวจนพูนครับ โอ้ ดูโดดกัน พอดี พอดี ซิมเบิ่งน้ำก่อนเด้อครับ จักคำ นัวบ่ พอดีแล้ว พอดีแล้ว ผักดางขมลงบัด เอาผักดางขมลงครับ มีฮอดเฟียงเนี่ยมันของแท้พุ้นนะ <laughs> แหกคอกัน นี่ เรียบร้อยไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยของแท้ เฮ้ย ซดน้ำเข้าไปบาด ถ้าผักมันยุบบาด เฮ้ย มาเด้อ มาซดขมๆนำกันครับ เรียบร้อยครับ ปิดไว้ ชึบ ถ้าซดปิดแก๊ส ปึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย พร้อมกินครับ แกงเรียบร้อยครับ แกงเรียบร้อย แกงผักดางขม เปิดให้เบิ่ง โอ้โห ฮ้อนตัวๆครับ เรื่องซดน้ำผมว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะ ถึงจะเป็นหัวปลาค่อก็คักอยู่แล้วพุ่นน่ะ งามอยู่ ผักดางขมก็พอดีพุ่นน่ะ หัวปลาค่อ เปื่อยดีขนาดครับ โอ้ย ซดน้ำ โอ้ย สมุนไพร โอ้ย อายตัวใส่กล่อง หมุนอุ้ยปุ้ยเบิด เห็นแล้วอยากซดนำผมบ่ เด้อ ซิมเองดอก ซดเอง ซิมเอง แซ่บขนาดครับ โอ้ย สูตรนี้แม่ได้ให้มา แม่นั่งครับ สุดยอดครับ ขมอำลำแม่เอ้ย ถืกคิงแฮงครับ กินฮอดอีพ่อเด้เนาะ มักซดขมๆจังซี่ โอ้ แซ่บครับ แซ่บคัก ปิด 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 สิเหย